โอเค นักเรียนก็มาต่อกันนะคะ ก็คือเราอยู่ตรงนี้เนาะเมื่อกี้ โอเค งานสถาปัตยกรรมสมัยอุมัยยะห์เนาะ ก็คือเราได้รู้ที่มาว่าทำไมถึงมีฉายาว่าเป็นมัสยิดอัลอักซอ นักเรียนก็คือเป็นมัสยิดที่นบีละหมาดหันไปทั้งสองกิบลัตภายในหนึ่งวะกตูประมาณนั้นน่ะ ก็มีวะฮยูลงมาช่วงนบีกำลังละหมาดพอดี อัลเลาะห์บอกว่าเจ้าจงหันไปทาง กิบลัตอันใหม่ก็คือทางกะบะห์ที่เขาได้ เขาเรียกว่าละหมาดของมุสลิมทั่วโลกนะตอนนี้เขาได้ละหมาดหันไปทางนั้น ต่อไป แต่ว่าหลักๆ topic หลักๆก็คืองานสถาปัตยกรรมในสมัยอุมัยยะห์ที่เลื่องลือและก็เฟื่องฟูมากที่สุดนะตอนนั้นก็คือมัสยิด อัลกิบลาตัยหรือว่ามัสยิดอัลอักซอหรือชาวยิวตั้งชื่อว่า Dome of the Rock นะคะ ซึ่งเป็นชื่อที่ถ้ากะฟังก็คือมันเหมือนกับเป็นชื่อแบบมอซิยะชาวร็อกอะไรเงี้ยไม่ชอบเลยชื่อนี้เนาะนักเรียน ต่อมาอันที่สองก็คือคอลิฟะห์สุไลมานได้สร้างมัสยิดแห่งรอมละห์อันงดงามขึ้น อันนี้เป็นภาพสมมุตินะ แค่ภาพสมมุตินะนักเรียน ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตไม่มีหลักฐานของการเกิดขึ้นของมัสยิดนี้นักเรียน ดังนั้นก็เลยต้องจำเป็นต้องเอาภาพเขาเรียกว่าภาพสมมุติมาให้นักเรียนได้ดู ซึ่งน่าจะสวยๆเราๆนี้อะเนาะที่เขาได้บอกว่าได้สร้างมัสยิดอันงดงามประมาณนี้แสดงว่าสถาปัตยกรรมในสมัยก่อนนะมัสยิดจะเป็นมัสยิดที่สวยเนาะบางทีอะเนาะสถานที่ที่สวยอะไรเงี้ยก็ดึงดูดเป็นส่วนหนึ่งที่จะดึงดูดให้คนเนี่ยไปละหมาดตรงนั้นต่อไปอันที่3ก็คือ กูไซอัมเราะห์นะกูไซอัมเราะห์หรือเขาเรียกว่าปราสาทน้อยแห่งอัมเราะห์อันนี้ก็เป็นภาพสมมุตินักเรียนภาพยังเป็นภาพสมมุติอยู่ภาพสมมุตินะ ก็คือนับว่าเป็นงานสถาปัตยกรรมชั้นยอดที่ราชวงศ์อุมัยยะห์ได้ทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์เขาเรียกว่าปราสาทอะปราสาทปกติอะส่วนใหญ่ก็คือเป็นที่ของกษัตริย์ พำนักหรือว่าอาศัยอยู่นั่นแหละ ดังนั้นก็เราๆเนี่ยเนาะ ประมาณนั้น ต่อไปสุดท้ายเนาะ2สไลด์สุดท้ายนี่ก็คือจะเป็นการสรุปเขาเรียกว่าสรุปว่าในช่วงสมัยการปกครองของอุมัยยะห์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงจากสมัยของคุลาฟะอ์อัรรอชิดีน นักเรียนอันนี้ขอแก้นิดนึงนะ ก็คือ เปลี่ยน ขอแก้นะ ขอโทษนะคะนักเรียนต่อไปก็คือ 1 มีการเปลี่ยนแปลงจากสาธารณรัฐเป็นราชอาณาจักร ยังไงก็จากสาธารณรัฐเนี่ยถ้าเราเรียนสังคมเรารู้แหละว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงแต่ถ้ามองแบบเผินๆน่ะคิดว่าสาธารณรัฐกับราชอาณาจักรนี้ ราชอาณาจักรจะมี ขอบเขตที่กว้างกว่าสาธารณรัฐ ถ้าเทียบง่ายๆก็คือ ถ้ารัฐเนี่ยรัฐก็คือแค่ปัตตานีจังหวัดปัตตานีของเราบอกแล้วแค่จังหวัดปัตตานีของเรานะแต่ถ้าราชอาณาจักรก็คือ เป็นการปกครองที่ครอบคลุมไปทั่วประเทศก็คือทั้ง76จังหวัดประมาณนั้น เรานั้นเนาะ ต่อไป ข้อ2เป็นสมัยที่มีการขยายดินแดนได้อย่างกว้างขวางครอบคลุมถึง3ทวีปอันนี้เราก็เรียนแล้วเนาะ ต่อไป3มีการจัดตั้งกรมสารบกรมสารบรรณกรมไปรษณีย์กองกำลังตำรวจและกองทหารองครักษ์ขึ้น โอเคอันนี้ก็เริ่มจะมีการเขาเรียกว่า อย่างสมัยก่อนอ่ะเอาง่ายๆก็คือในสมัยของอุมัยยะห์ก็จะมีไปรษณีย์เริ่มมีไปรษณีย์ดังนั้นไปรษณีย์เกิดขึ้นในสมัยไหนก็คือในสมัยอุมัยยะห์ของเรานี่เองที่เราแบบไปส่งของอะไรอย่างเงี้ยของเสร็จก็ไปส่งของไปรับของประมาณนั้นนะ ต่อมามีระบบการบริหารการปกครองส่วนกลางและส่วนท้องถิ่นโดยแต่งตั้งเจ้าเมืองปกครองตามหัวเมืองต่างๆถ้าในสมัยเราก็มีนายอำเภอในแต่ละอำเภอและในแต่ละจังหวัดก็คือปลัดกระทรวง นายอำเภอสส สจ ประมาณนั้นน่ะ ต่อมาข้อ5ก็คือมีการออกเหรียญเงินอาหรับใช้เอง สมัยก่อนนะ ในช่วงคุลาฟะอ์รอชิดีนน่ะเขายังมีการแลกของอ่ะเขาเรียกแลกของเขาให้เกลือเราให้ข้าวเขาให้ผ้าเราให้ น้ำอะไรเงี้ยแต่ในสมัยของอุมัยยะห์ ก็คือมีการออกเหรียญหรือว่าเงินใช้เป็นของตัวเองแล้วเย่ ต่อไปข้อ7ได้มีการสร้างเรือขนาดใหญ่เกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์อุมัยยะห์ เรือในที่นี้นะนักเรียนน่าจะเทียบเท่ากับเรือของนบีนูฮ์ที่กำลังจะเกิดน้ำท่วมโลกอ่ะนักเรียน คิดว่าในสมัยของอุมัยยะห์ก็คงน่าจะสู้ในสมัยนั้นไม่ได้อะเนาะแต่ก็เรือนี้น่าจะเป็นในเรื่องของ ในการขนส่งสินค้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะมีการสร้างเรือ ต่อมาข้อ 8 ได้มีการจัดทำกระดาษเกิดขึ้นครั้งแรกA4 นักเรียน A4 เกิดขึ้นในสมัยนี้นะ เลิศเนาะฉลาดฉลาดมากในอิสลามของเราเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งเป็นผู้บุกเบิกอะไรหลาย ๆ อย่าง ข้อ 9 ได้มีการจัดตั้งด่านคนเข้าเมือง มีการประทับตากันออกเข้าเมืองทำหนังสือเริ่มมีด่านเกิดขึ้น สร้างด่านละด่าน เหมือนเราจะไปมาเลอะไรอย่างเงี้ยต้องผ่านด่านสะเดา ด่านสะเดาใช่ไหม 5 5 6 5 30อ๋อโอเค เดี๋ยว ต่อไป 10 ได้มีการสร้างมัสยิดที่สวยงามและมีชื่อเสียงจนถึงปัจจุบัน เช่น Dome of the Rock หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ มัสยิด อักซอ ต่อไป 11 ได้มีการสร้างสถานที่เป็นศูนย์รวมของนักอาซานทางทิศเหนือของแอฟริกา ศูนย์รวมของนักอาซานก็คือเขาเรียกว่า อาซานนี่แหละ อาซานก็คือผู้ที่เขาเรียกว่าอาซานไงเรียกยังไงทับศัพท์อะ คนเรียกละหมาดแล้วกันหรือว่าคนเรียกละหมาด ถึงขั้นนี้เลยนะเกียนตอนนี้สมัยนี้เรายังไม่มีนะเพราะว่ามีคนอาซานเป็นกันทุกคนแล้วแต่ในสมัยก่อนมันเป็นช่วงที่ยุคปฏิวัติอะยุคฟื้นฟูอะนะเกียนจะต้องมีศูนย์เนี้ยซึ่งณปัจจุบันก็คิดว่าไม่น่าจะมีแล้วแหละ นะต่อไปข้อ 12 ได้มีการสร้างสถานศึกษาอัลอิบนูอัสที่ฟุตตอสหรือว่าแอฟริกา พอช่วงท้ายๆนี่เหมือนเขาจะฟื้นฟูไปในด้านส่งเสริมไปในด้านการทางศึกษาเนาะ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นมหาลัยเนาะมหาลัยนั่นแหละ จากที่เรียนในวังเรียนในมัสยิด เรียนในบ้านผู้รู้เรียนในทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยทะเลทราย ก็คือต้องสุดท้ายเขาก็เปิดอะไรนะแก เปิดมหาลัยเลยมาเรียนที่มหาลัยต่อไปข้อสุดท้ายได้มีการบูรณะขยายมัสยิดแห่งมะดีนะห์และมัสยิดอัลอักซอในเยรูซาเล็มได้มีการสร้างมัสยิดขึ้นทุกเมือง เริ่มมีมัสยิดทุกๆเขาเรียกว่าทุกๆเมืองทุกๆแคว้นทุกๆง่ายๆก็คือเป็นการส่งเสริมสร้างสถานที่การละหมาดให้มากขึ้นจากที่มีหนึ่งหลังในตำบลก็เริ่มมีสองหลังประมาณนั้นนะจากที่มัสยิดขนาดเล็กไม่มีห้องน้ำก็เริ่มมีขยับขยายให้กว้างขึ้นประมาณนี้ ประมาณนั้นอย่างยกตัวอย่าง ในสมัยของคุลาฟะอ์รอชิดีนเนี่ย นี่คอลิฟะฮ์อุทิศเงินของตัวเองอ่ะคอลิฟะฮ์อุสมาน นี่ คือนางอ่ะคล้ายๆอ่ะอุมัยยะห์ก็คือในการปกครองของอุมัยยะห์ก็คือยอจะพัฒนาฟื้นฟูมัสยิดไง จากหนึ่งตำบลหนึ่งหลังกลายเป็นสองจากมัสยิดที่เป็นสภาพแบบไม่ก็คือแบบนี้ไม่มีหลังคาก็คือมาไฮโซแบบปัจจุบันเนี่ย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของทุนของ ราจอหรือว่าคอลิฟะฮ์อุสมานที่ทำให้เกิดเป็นมัสยิดที่ perfect ถ้าให้เทียบนักเรียนมาดีนะห์กับเมกกะมัสยิดที่มาดีนะห์ไฮโซกว่า จริงนักเรียนไฮโซมาก ไฮโซยังไง นักเรียนเห็นเสานี่ไหมคะเสาเนี่ย เสาเนี่ยถ้าใครที่เคยเห็นใน YouTube อ่ะก็คือจะออกเองนักเรียนออกเหมือนกับระบบไฮดรอลิกอะตูเบะอัตโนมัติอะในตอนกลางวันเพราะว่าเมืองมะดีนะห์อะคือความร้อนของเขาจะสู้ประเทศไทย ประเทศไทยร้อนนะแต่ของเขาร้อนกว่าประมาณนั้นในตอนกลางวันแต่กลางคืนก็คือเย็นไปเลยเขาก็เลยจำเป็นต้องมี เรียกว่าร่มอะร่มไฮดรอลิกอะเขาเรียก เขาจะออกเองพอเริ่มประมาณ8 โมงอะอันเนี้ยคือเขาจะแผ่ออกละแผ่ออกนักเรียนก็น่าจะดูใน YouTube เนาะแผ่ออกมาแล้วพอประมาณสัก5 โมงเย็นก็ปิดก็ประมาณเนี้ย จะบอกว่าไฮโซไฮโซมาก จึงแบบจะบอกว่า คุ้มค่ามากนะที่ อุสมานของเราเนี่ยได้ลงทุนไปอะทำให้ณปัจจุบันเนี่ยถึงเขาเสียชีวิตไปแล้วนักเรียนเงินที่เขาทุ่มทุนมาบูรณะมัสยิดเนี่ยก็ยังเป็นมัสยิดที่ถ้าให้เทียบกับเมกกะมาดีนะห์ยังสวยกว่ามัสยิดที่คุ้มลงทุนแล้วคุ้มสวยมากนะ ดังนั้นในรูปแบบการปกครองของอุสมานอุมัยยะห์ก็ยังนำมาปกครองตามอยู่เรียกง่ายๆอะไรที่ดีของสมัยเขาเขาก็อุสมานอุมัยยะห์ก็ยังเก็บมาบำรุงหรือว่ายังใช้อยู่ประมาณนั้นเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็ขอมาอัฟนักเรียนนะคะก็คือเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคก็คือไฟดับ ก็เลยต้องอัดวิดีโอให้พวกเราได้ดูย้อนหลังประมาณนี้นะโอเค สำหรับนักเรียนที่มีคำถามนะคะนักเรียนให้ inbox หรือว่าส่งข้อความมาส่วนตัวหากะเลยก็ได้นะคะนักเรียนโอเค Sekalian wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.